อยากลองเป็นนักพากย์ดูค่ะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองเสียงมีประโยชน์ค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
เสียงสูงสิ แล้วเราเสียงทุ้มแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือเปล่า
เพื่อนๆเราก็จะชอบล้อเรา อีเพื่อนอะก็ตัวดีบอกว่าเรามี เนี่ยมันก็บูลลี่เราบอกนี่นี่มี กูไม่ใช่ซิซิเราก็เถียงขาดใจกูจะแต่กูจะเปิดให้มึงดูมันก็จะไงอยู่
เปิดเลยครับ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นสุทธิภาค่ะ
อยากทราบว่าตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ปัจจุบันก็
เป็นนักแสดงบ้างยูทูบเบอร์บ้างอินฟลูเอนเซอร์บ้างค่ะ
บ้างนะคะ
อ่าโอเคครับอยากจะทราบว่าประสบการณ์คุณเนี่ยเคยผ่านอาชีพอะไรมาแล้วบ้าง
ก็คือหนูอ่ะเคยแบบไปทำงานโรงงานล้างบล็อกสกรีน
หรอ
ล้างบล็อกสกรีนล้างแบบทินเนอร์เลยแบบกัดมือเลยอย่างเงี้ยแบบชีวิตดราม่าว่าค่าแรงแบบชั่วโมงละแบบยี่สิบ ยี่สิบสามสิบนี่แหละ แต่ว่าที่บ้านเป็นเจ้าของตึกนะคะ
อ้าว ดราม่าทำไม
ทำตัวน่าเอ็นดูไง
อ๋ออ่ะโอเคมาถึงในปัจจุบันเนี่ยครับแล้วอาชีพในฝันของคุณล่ะ
ก็อยากลองเป็นนักพากย์ดูค่ะ
เพราะว่า
เพราะรู้สึกว่าตัวเองเสียงมีประโยชน์ค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
เสียงสูงสิ
ต้องวอร์มเสียงก่อนนะคะเสียง
เฮ้ยเสียงดีนะเราเนี่ยเฮ้ย และเสียงต่ำมา
ก็อย่างนี้แหละค่ะก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะส่วนใหญ่ก็จะเก่งเป็นเสียงต่ำมากกว่าค่ะ
โอเคคำถามต่อไปครับและเราเสียงทุ้มแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือเปล่า
ใช่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือสมัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราก็จะชอบล้อเรา ยิ่งถ้าไปเรียนซัมเมอร์แล้วใส่กางเกงยีนแล้วไอ้ตรงเป้าตรงซีปมันแข็งมันโค้ง อีเพื่อนอะก็ตัวดีบอกว่าเรามี เนี่ยมันก็บูลลี่เราบอกนี่นี่มี กูไม่ใช่ซิซิเราก็เถียงขาดใจกูจะแต่กูจะเปิดให้มึงดูมันก็จะไงอยู่
เปิดเลยครับ โอเคนะเรารู้มาว่าที่บ้านเลี้ยงชิวาว่าด้วย
มีชื่อว่าค่ะชื่อบรานี่ค่ะ
บรานี่
ค่ะ
บรานี่ร้องไง หมาหมาหมาชิวาว่าหมาชิวาว่าเวลามันร้อง
วันนี้ส่วนใหญ่ก็ชอบแบบอีทอีทลองอีทอีทเวลาแบบคนเดินมาหน้าประตูก็จะ
หมาตัวใหญ่
ลองยังไงวะไม่เคยเลี้ยงหมาตัวใหญ่
หมาตัวเล็กเห่าไงคะ หมาตัวใหญ่หมาตัวเล็กคุยกัน
เอา เอาเอา เอา
อยู่ดีๆชะนีโหนเข้ามา โอ้โหเสียงสัตว์คุณก็ยอดเยี่ยมมากครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาขอทดสอบเสียงกับเหตุการณ์นี้เมื่อเราต้องการไลน์ผู้ชายคนนั้น
ขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ
ครับเมื่อคบกันแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
วันนี้มึงจะกลับบ้านกี่โมงมึงรีบกลับมาเดี๋ยวนี้นะมึงนี่นะวันวันนึงนะเอาแต่ไปโกงเหล้ากับเพื่อนๆเนี่ยนะเพื่อนมึงนะไม่มีให้มึงดูดเลยมึงจะไปทำเหี้ยอะไรกับมันนักหนาฮะมึงกลับบ้านมาดูดกับกูนี่
โอเค ยังยังไม่หมดนะต่อไปถึงชาวออฟฟิศบ้างกับสถานการณ์ที่หนึ่งเสียงในใจเมื่อบอสชมผลงานจนออกนอกหน้าว่าผมเนี่ยเป็นคนทำแต่จริงๆแล้วฝีมือกูค่ะ
ถ้านรกมีจริงกูขอให้มึงไปคนแรกแต่ถ้าสวรรค์มีจริงมึงไปคนสุดท้ายดิค่ะอีดอก
เสียงต่อไปเสียงในใจเมื่อโบนัสไม่ออก
อีดอกทำงานตัวแทบขาดทำไมไม่แจกโบนัสให้หนูล่ะคะแหมไหนบอกจะให้โบนัสสิบสองเดือนที่ไหนได้ปฏิทินอีดอก
โอเคผมถือว่าคุณมีความเข้าใจทางด้านการใช้เสียงได้ดีมากนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอให้คุณเนี่ยให้คะแนนตัวเองก่อนความมั่นใจของคุณในวันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
ก็ต้องเกินร้อยเกินสิบเกินร้อยเกินพันเกินหมื่นเกินแสน
ความสามารถในการใช้เสียง
สิบสิบสิบ
นี่จุดแข็งของคุณในวันนี้
มันก็คงไม่มีอะไรแข็งไว้มากกว่าหนูแล้วแหละตอนเนี้ยแข็งจะตายอยู่แล้วออฟฟิศเนี่ยเย็นหายเลย หนาวมากเลยกูจะลาออกก่อนได้งานแล้วเนี่ย
แน่นอนว่าการพากย์เสียงเนี่ยจะต้องมี inner ออกมาจากข้างในด้วย
ใช่ค่ะ
คุณเป็นคนมี inner ดีไหมครับเวลาไปแสดงหรือไปอะไรเงี้ย
ที่สุด
อย่างเศร้า หัวเราะ หลงรักตากล้อง โอเคนี่คือ inner ที่เราจะต้องใช้กับการเป็นนักพากย์ครับโดยเราจะมีภาพที่ไม่มีเสียงโดยเราจะมียกตัวอย่างสถานการณ์ขึ้นมาและให้น้องนุ่นนะครับพากย์เสียงลงไปในนั้นกับเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับเมื่อเพื่อนสาวของเราเพิ่งไปออกเดทกับหนุ่มฝรั่งมาแล้ว inner ที่เราอยากได้คือคนนี้
มึง ฝรั่งอะ ไหวเหรอ ไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ทำไมถึงเลือกเป็น inner นี้ออกมาเป็น inner ยั่วยวนจ๊ะ
ก็หนูสื่อทางอื่นไม่ได้อะค่ะหนูก็ต้องสื่อทางนี้แหละค่ะมันชัดเจนมากจริงๆค่ะ
โอเคต่อไปเมื่อเราต้องเถียงกับป้าข้างบ้านเรื่องราวตากผ้าแต่เราเถียงมันไม่ได้สักทีหนึ่งขอ inner คนนี้
ป้าอันนี้เราตาตาตาผ้าเนี่ย
คุณคุณคุณบูลลี่เขาหรือเปล่า
ทำไมนะ
ไอ้ใครใครใครอะไรเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ย
ปกติ
โอเคสถานการณ์ต่อไปเมื่อเราอยากสั่งกะเพราคุณป้าแล้วเราต้องการ inner แบบคนนี้
คุณป้าครับผมขอสั่งกะเพราหมูเยอะๆข้าวเยอะๆพริกเยอะๆและที่สำคัญใส่ไข่ดาว
เอ๊ะ โอเคเราจะมาดูไหวพริบกันด้วยว่าในการพากย์ไปเนี่ยแล้วก็ใส่เสียง sound effect ไปเนี่ยน้องนุ่นจะมีความเข้าใจใน prop ที่อยู่ตรงหน้านี้ไหมว่าสิ่งของเหล่านี้มันให้เสียงอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีบท ครับผม โดยเราจะมีบทแล้วก็ให้คุณใส่เสียง sound effect เข้าไปเลยครับกับบทที่หนึ่งดึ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 งณดินแดนเวสเทิร์นอันห่างไกลเหล่าคาวบอยได้ควบม้า เพื่อล่าแผ่นดินใหม่ ในขณะนั้นพวกเขาได้เจอกับพายุทราย เป็นพายุทรายอันโหดเหี้ยมทันใดทันใดนั้น <laughs> ทันใดนั้นมีไก่ขึ้นมาปรากฏตัว อ๋อคาวบอยตะโกนว่าฮะถึงแล้วเหรอหมอชิด
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
แล้วอยู่ดีๆเผ่าอินเดียแดงก็ควบม้ามาปรากฏตัว อินเดียแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อินเดียแดงวิ่งเข้ามาทำลายคาวบอยด้วยการหักกระดูก สาวคาวบอยร้องโอดโอยคาวบอยร้องโอดโอย ไม่รู้จะฟังอะไรก่อน แต่ตายจริงอินเดียแดงเปิดเผยหน้าออกมาเป็นสาวสุดสวย
หนูเองค่ะ
แต่อินเดียแดงก็คืออินเดียแดงคาวบอยเลยชักมีดขึ้นมาแทงอินเดียแดง
แทงโดนแทงเหรอ
อ่า คนละแทงเลยแทงเลย โอเคค่ะน้องนุ่นจ๋าวันนี้เราจะมาทดสอบอีกบทบาทหนึ่งของการเป็นนักพากย์นักพากย์มันมีหลายแขนงเนาะและอีกแขนงหนึ่งที่เราจะมาวัดความสามารถของน้องนุ่นก็คือการพากย์โฆษณาหรือ announcer ซึ่งเราจะมาให้น้องนุ่นเนี่ยพากย์เสียงโฆษณาโดยมี inner ที่แตกต่างกันถ้าคุณทำได้พวกเราจะปรบมือให้
ฮะไม่ได้ผ่านโปรหรอคะ
เราจะบอกคุณว่าเก่งโอเคกับเสียงโฆษณาที่หนึ่งลูกค้าเนี่ยเขาอยากให้คุณอ่านแบบมี inner แบบพากย์เรือหางยาวครับกับโฆษณานี้ยาวิเศษรักษาทุกโรคลูกค้าขอแบบ inner พากย์เรือหางยาวหน่อยนะถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหม
เรือหางยาวยังไม่เคยดูเลยเนี่ย
นรสิงห์แปดแปดใส่เกียร์สี่ขยี้แต่ตอนต้นแต่ตอนนี้จะขยี้ได้ไหมเนี่ย
เริ่มค่ะ
เอาละครับยาวิเศษตาพีฟครองโลกออกตัวไปแล้วครับไม่ว่าคุณจะกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยกระกระ
กร่อยลิ้นกร่อยไม่รู้รส มีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวด
มีปวดในลำไส้หายใจก็เหม็นเหม็นเช้าเย็นก็วิงเวียนวิงเวียนเป็นประจำบอบช้ำจนเป็นแผลรังแคมีศีรษะยาวิเศษตาพีพครองโลกเข้าวินไปเลยสบายๆ เหนื่อยมากเลยฝากกอด้วยนะ
เริ่มเริ่มท้อแท้อย่างกับอาชีพนักพากย์นี้
ยังไม่ท้อแท้
อ่าคุณจะสู้นะคะ
ไปต่อ
กับโฆษณาชิ้นต่อไปโฆษณาแอปหาคู่เคยใช้แอปหาคู่ไหม
อืม นี่ ไม่บอก
แสดงว่าใช่ โอเคโฆษณาแอปหาคู่แต่พี่ขอรถเข็นแบบรถกับข้าวเคยได้ยินเสียงรถกับข้าวไหม
เคยได้ยินค่ะ
เสียงเขาจะเป็นยังไงลอง
กับข้าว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 
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไป
กัดมันครับกัดมัน หมดปัญหาความกลัดมันที่เหมือนน้ำรอระบายกับแอปหาคู่ปิดปีปิด โหลดแอปหาคู่ปิดปีปิดกลัดมันครับกัดมัน
อยากอยากโหลดแม่ได้ยินอย่างนี้
โลเด้โอ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกับช่วงต่อไป
ค่ะ
ทางบริษัทเราเนี่ยประทับใจสุดๆเลยกับ part สุดท้ายเนี้ยเราเลยอยากให้คุณแสดงทัศนคติดีๆหรือร้ายๆเพื่อตอบโต้อีพวก toxic กันดีไหม
โอเค ได้ค่ะ
ดีไหมโอเค
ดีค่ะ
งั้นทำให้รายการเราดูเป็นรายการน้ำดีขึ้นมาหน่อยเนาะ
อ๋อได้ค่ะได้เลย
โอเคครับเราฝากความหวังรายการเราไว้กับน้องนุ่นด้วยนะจ๊ะ
ครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่น้ำนะคะตอนนี้
โอเคกับคำถามที่หนึ่งที่เขาถามกันมานะจ๊ะตายยายคนนี้เป็นใครเนี่ยหน้าตาก็น่ารักนะทำไมเสียงใหญ่จังไม่ตามดีกว่าอย่า
เรื่องของมึงค่ะตัวแม่จะแคร์เพื่อไม่ได้ไปเยี่ยวรถหัว
เออ
เออเออเสียงอยู่ที่ฉันน้ำหนักอะไรที่เธออะฮะฉันไม่ได้นั่งนั่งทับ ผัวเธอนี่
ปรึกษาค่ะคุณนุ่นมีคนมาท้าตบเอาไงดีจะตบก็ดูรุนแรงจะไม่ตบเลยก็หาว่าขี้ขลาด
ก็ตบมันสิกลัวอะไรอ่ะเอาตบมาตบกลับไม่กลัวนะเสมอกันหนึ่งหนึ่งต่อเวลาตรงจริงไหม
เออ เสมอกลางหนึ่งหนึ่งต่อเวลาตรงจริงไหม โอเคน้องนุ่นจ๋าโสดไหมคะ
สดค่ะโสดค่ะ
อันเนี้ย อ่าและเขาเคยมีคนมา ดี เอ็ม อย่างเงี้ย ดี เอ็ม มาแปลกๆ ดี เอ็ม มาไว้ร้าย ดี เอ็ม มา มีไหม
ก็มี
เช่น
มีส่งรูปมาเงี้ยส่งมาเงี้ยส่งมาเลยเราก็งงทำไมมันเล็กขนาดนี้
จริงเหรอ
<laughs> นี่ไม่ได้บูลลี่นะพูดเรื่องจริง
อ่า
คุณต้องมั่นใจในของคุณภาพของคุณก่อนที่คุณจะเอามาโชว์
เราเลยถ่ายของเราส่งไป
ไม่ใช่
ซึ่งอันนี้คุณก็ยังมีมาตรวัดส่วนตัวใช่ไหมเรามีมาตรวัดมาตรฐานสากลซึ่งรายการเราจะสอนให้ครับจุดสังเกตคืออยู่ที่นิ้วโป้ง
นิ้ว นิ้วโป้งเขา
นิ้วโป้งเนี่ยมันจะมีความละไม
นิ้วโป้งผู้ชาย
ใช่
อ่า
มันจะมีความละไม้คล้ายคลึงและเทียบขนาดได้
กับอันนั้นอ่า
ใช่ อ่าไม่ว่าจะเป็นของพี่
อ่า
ของพี่ หรือของพี่หรือของพี่
เอียง ตรง อวบ
แล้วความความยาวอ่ะ
อ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย ไอ้หนูชอบอย่างนี้นะ
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเขาชอบของผมว่ะ อ่ะโอเคเป็นไงบ้างมาเป็นนักพากย์ของเราในวันนี้ได้ลองทำอาชีพในฝันวันหนึ่งรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ เหนื่อยมากค่ะเรารู้สึกว่าการที่เป็นนักพากย์เนี่ยมันใช้ skill เยอะมากแล้วก็ต้องเป็นคนที่เหมือนห้ามป่วยอะที่เขาบอกเส้นเสียงอักเสบอะคือห้ามเลยนะไม่งั้นคือคุณจบเลยอะคุณทำงานไม่ได้ต้องแบบต้องคอยดูแลสุขภาพมากๆ
อ่ะโอเคฝากผลงานหน่อยจ้ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ติดตามน้องนุ่นได้จากที่ไหน
ตอนนี้นะคะก็กำลังขึ้นช่อง YouTube แล้ว on คลิปแล้วเรียบร้อยช่องนุ่นสุทธิภาค่ะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
โอเคขอคติประจำใจหน่อยจ้ะในการทำงานคือเวลาเราเคยท้อๆอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบฮึบขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอยากจะมีอะไรอยากจะแชร์กับเพื่อนๆบ้าง
ก็จริงๆคติประจำใจนุ่นน่ะคือเป็นสิ่งที่บอกกับตัวเองมาตลอด
อ่า
แล้วก็พูดกับตัวเองซ้ำๆแล้วก็บอกคนอื่นด้วย
อ่า อ่า
ขอนึกแป๊บนึงนะ
มันเหมือนมันมีมาอยู่แล้วมันไม่ได้เตรียมเลยเหรอ
ใช่มันมีมาอยู่แล้วแต่เป็นคนแบบพูดไม่รู้เรื่องไงอย่าหวังพึ่งคนอื่นให้พึ่งตัวเองก่อนนะคะ
อืม
ค่ะประมาณนี้เพราะว่าเราอย่าไปรอรอหวังที่จะพึ่งใครเพราะว่าพึ่งตัวเองเถอะทุกวันนี้ก็พึ่งเงินในกระเป๋าตัวเอง
มันมีความภูมิใจยังไงเวลาพึ่งตนเองเนี่ย
ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเราทำอะไรได้ด้วยตัวเองเราหาได้เองเราใช้เองคือเหมือนแบบเราไม่ต้องไปแบบเดือดร้อนไม่ต้องลำบากใครไม่ต้องไปขอใครอะไรเงี้ย
อืมอ่ะแล้วถ้าเปลี่ยนไม่ใช้อุปกรณ์เป็นเสียงจากเราเองอันไหนจะถนัดกว่า
เอางั้นเลยเหรอคะ
คาวบอยควบม้า ลมพายุมา เจอผู้หญิงสวย
ว้าว
คาวบอยแทงอินเดียแดง คำชื่อคาวบอยหน่อยสิคะ
จะข้าวจะข้าวชื่ออะไรคะบอยมันชื่ออะไร What is your name?